ฝนแกะไม่ได้เลยอ่ะ ที่ไทยฝนตกไหมที่นี่ฝนตกนะ อยู่ที่ลาวฝนตก ที่ลาวฝนตก โอเคไม่ได้ ตาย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  ฝนแกะไม่ได้เลย สวัสดีจ้า ลืมสามสิบสอง เหมือนว่าเราเคยเห็นกันครั้งหนึ่ง ใช่ไหม พี่ลืมสามสิบสอง แล้วรอ กด กด อืม จริงเหรอ กดแล้ว ให้หนูจริงไหม อืมแท้จริงด้วย ขอบคุณค่ะพี่ลืมสามสิบสอง วันนั้นไม่ใช่ลืมสามสิบหรอ Nhớ rồi สวัสดีทุกคน Xin chào tất cả mọi người. เราเป็นเพื่อนกันแล้วนะ แชทมาคุยกับฝนได้นะ พี่ชื่ออะไรนะ เหมือนว่าหนูเคย เคย เคยคุยกับพี่ครั้งหนึ่งแล้วอะใช่ไหม อีกสอง อืม สวัสดี ชิงปิงปีชิงเหรอ สวัสดีทุกคน คุยเล่นกับฝนได้นะ ถ้าไม่มีอะไรทำ ถามได้ถามฝนได้ ที่นี่ฝนตก ที่ลาวอะฝนตก สวัสดีจ้า เอา